คริสติน่า มอเชอร์นะครับสาววัย สามสิบสี่ ปีครับจากแคริงตันสหรัฐอเมริกาครับ ห้าสิบหก กิโลกรัม หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรชก ยี่สิบหก ชนะ สิบเก้า แพ้ เจ็ด ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นศึกอันตรายของฟ้าใสเลยก็ว่าได้เลยครับเจอกับคริสติน่า มอเชอร์ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าใครจะแตกใครจะหลับใครจะนับหรือใครจะน็อกครับ โอ้โหด้านหลังของคริสติน่านี่สักนี่ไม่ต้องถามนะครับว่าสักที่ไหนครับ
ทรงผมนี่มาสไตล์สาวหล่อเลยนะครับคริสติน่า คู่นี้เป็นมวยซ้ายกับมวยขวานะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องจับตาดูดีๆเลยครับถ้าพลาดนี่มีโอกาสโดนลงโทษได้ครับ
ในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับ โอ้โหมีศอกมาครับคริสติน่าฟ้าใสครับโต้ด้วยแข้งซ้าย
อืม โอ้
เข้าไปใกล้ๆครับโอ้โหวงในนี่ถือว่าเป็นของชอบของมักของฟ้าใสเลยครับ
อืมไล่แขนเป็นเหมือนกันนะครับคริสติน่า
โอ้โหดึงหลบได้ครับแพ้แต่ว่าโต้คืนก็ไม่โดนมียิ้มเขินๆเล็กน้อยครับฟ้าใส โอ้โหถ้าคริสติน่าเดินนี่ถือว่าเข้าทางเลยนะครับ
ก็ อ้าวแต่ฟ้าใสบอกเดี๋ยวขอลองเดินหน่อยครับ รัดวงในคือพอรัดล่างเนี่ยครับคู่ต่อสู้ก็จะทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วฟ้าใสก็เป็นประเภทสไตล์ที่นี่มียึกยักขู่หลอกด้วยครับ
งงไม่งงครับคริสติน่า วงในมาแล้วครับป้ายหน้าขวางโอ้โหยังตีไม่ได้ครับแต่แต่ว่าต้องระวังศอกของฟ้าใสด้วยครับคริสติน่ามีเหน็บเข่าขวาดันไปครับติดเชือก
โอ้โห
พยายามหมุนหาเหลี่ยมเลยครับแต่ว่าโอ้โหมันยังไม่ได้จังหวะไม่ได้องศาจริงๆครับ
เหมือนจะมีปุดปูดที่บริเวณใต้ตาขวาโหนกแก้มด้านขวานะครับคริสติน่า โอ้ยเนี่ยแหละครับบอกแล้วครับพอขวาหลุดซ้ายลงโทษเลยครับ
ซ้ายยังไม่โดนนะครับหมัดซ้ายของฟ้าใสครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าน่าจะเริ่มจับจังหวะได้แล้วนะครับคริสติน่าขยับมาครับแข้งขวาโอ้โหนี่ยึกยักยึกยักนี่ แม่ต่อยมวยนี่ไปยึกยักไม่ได้นะครับคริสออกต้องออกครับมาแล้วครับหมัดซ้ายของฟ้าใส
ดูเกร็งๆนะครับการออกอาวุธของคริสติน่าครับ ขณะที่ฟ้าใสนี่ดู relax ดูผ่อนคลายกว่านะครับ หมดยกแรกก่อนครับ โอ้เนี่ยครับบริเวณโหนกแก้มด้านขวานี่เหมือนจะมีเลือดซิบๆออกมาแล้วครับคริสติน่า
ไม่แน่ใจว่าโดนหมัดหรือว่าโดนศอกนะครับ แหม
ก็เดี๋ยวต้อง รอดูภาพช้าครับ
เพชรสงรอบตัวครับไปดูภาพช้ากันครับยกแรกครับ
โอ้ยหมัดซ้ายครับถักถากครับหลับตาปีเลยครับคริสติน่า แล้วจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ยังดูอาวุธนี่ยังดูโฉบเฉี่ยวไปมาทั้งคู่นะครับ
นี่กับหมัดซ้ายโดนเต็มๆแล้วก็ตามด้วย แข้งซ้ายครับไปตามกันต่อยกสองกับ Thai Fight Warrior ครับ
นี่อยู่กันที่ลานกิจกรรมซูนีทาวเวอร์อุบลราชธานีนะครับวันนั้น โอ้ทะเลาะวงในเลยครับเปิดมา
ถ้าสู้ในนี่ต้องมั่นใจนะครับว่าเรี่ยวแรงดีนะครับสำหรับคริสติน่าครับ นี่สาวหมัดมานี่เหมือนว่าฟ้าใสนี่จะเริ่มจับทางได้แล้วครับพอเข้ามาวงในได้เริ่มคล้องคล้องแล้วก็ตี
เนี่ยครับดูจังหวะการรัดแล้วดูตั้งกำแพงครับตีแล้วก็คาไว้ครับฟ้าใส
ไต่พับในสวยครับ ขยับมาโอ้โหดูเหมือนว่าน้ำหนักอาวุธของคริสติน่านี่น่าจะทำอะไรฟ้าใสได้ไม่ไม่เท่าไหร่เลยล่ะครับ
แต่แกก็ยังมีความพยายามนะครับเนี่ยอ่าได้แข้งขวาเหมือนกันนะครับฟ้าใสประมาทไม่ได้นะครับ อ๋อ <laughs> มีแลบลิ้น คือ บางทีบางโอกาสมันก็มีการยั่วยวนกันบนเวทีครับทำลายคุสมาธิคู่ต่อสู้ครับ
ก็เรียกว่าเป็นจิตวิทยาแล้วครับโอ้แข้งซ้ายครับวางแบบเน้นๆป้ายหน้าขวางคริสติน่านี่ได้แต่ป้ายนะครับแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับยังหาเหลี่ยมหามุมที่เหมาะไม่ได้ ฟ้าใสขวางบ้างครับ เดินเข้ามาครับคริสติน่ายังเป็นฝ่ายเดิน
แล้วฟันยางกันที่เป็นรูปเขี้ยวนะครับคริสติน่าครับ <laughs> เหมือนกับแดรคูล่าอะไรประมาณนั้นนะครับ อ๋อหรือว่าตามฉายาเธอหมาป่าครับ
ครับ โอ้โอ้เดินเร็วครับเดินเร็วครับ แต่ว่าอาวุธนี่ยังไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่ ฟ้าใสนี่เห็นหมดเลยแหละครับ
คือจัง ใช่ครับคือจังหวะเนี่ยเหมือนคริสติน่าจะช้ากว่าภาษามวยก็บอกว่าช้ากว่าหนึ่งกิกครับ คือเหมือนเห็นอาวุธของฟ้าใสแล้วอ่ะ อ่าของฟ้าใสเนี่ยเหมือนเห็นอาวุธของคริสติน่าหมดแล้วครับตอนนี้
แต่ว่ายังคงมุ่งมั่นตั้งใจครับโอ้โหตบฮุก้ซ้ายได้ครับ
โอ ย
โอ้โห
อ่าแล้วครับยิ้มเคี้ยวเปิดเลยครับคริสติน่า อ่ามั่นใจขึ้นครับ
เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันครับยกที่สองครับ
อืมวืดไปนะครับซ้ายจังหวะนี้ นี่แข้งขวาครับ
แม่ถึงกับกระเด็นนะครับแข้งนี้โอ้โหบัดขวาเต็มๆครับแต่ว่ายังอยู่ครับ
อืม เนี่ยซ้ายเต็มชายโครงครับ นี่หมัดซ้ายของคริสติน่านี่โดนนะครับช่วงปลายยกสองอ้าวใส่กันเลยครับยกสามไม่ต้องฟังอะไรกันแล้วครับ
ก็คงรู้นะครับว่าสามนาทีนี่มีคุณค่าครับคริสติน่า มอเชอร์ครับเดินเข้าหาเลยครับสองนาทีนะครับโทษทีครับมวยหญิงนี่ชกกันสองนาทีอ่ะไปกันต่อครับ
หวดซ้ายเจอสวนรู้สึกจะคึกคักขึ้นมาเลยครับคริสติน่า
โอ้ก็ได้หมัดซ้ายปลายยกแล้วครับทำให้หัวใจนี่มันชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำแล้วครับมีแรงที่จะเดินต่อครับเข้าไปนี่แม่ต้องระวังนะครับคิดออกต้องออกครับ ฟ้าใสก็รอครับกระโดดต่อยเตะซ้ายแม่เตะคูเตะปรามครับไม่ให้คริสติน่าเข้ามาใกล้จะหมุนครับ
คริสติน่าก็รู้ครับ คือปัญหาของคริสติน่านี่คือความต่อเนื่องและแม่นยำเนี่ยมันไม่มาต่อเนื่องครับ เลยทำให้ฟ้าใสมีเวลาครับ
แม่แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีปูดๆเหมือนกันครับใต้ตาซ้ายของฟ้าใสขวางหน้าป้ายดัน แม่แต่ว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตลอดครับฟ้าใสครับมีศอกคอยฟันอยู่ตลอดครับช่วงจังหวะคลุกวงใน
คือน้ำหนักอาวุธตอนนี้ดูว่าฟ้าใสเนี่ยหนักหน่วงรุนแรงกว่านะครับและที่สำคัญคือความแม่นยำครับ โอ้จังหวะนี้วืดทั้งคู่ครับ
หมัดใช้ดีนะครับคริสติน่าแต่ว่าหาโอกาสออกได้น้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นหมัดหน้าหมัดหลังครับ ซ้ายกับขวา อืม
ช่วงท้ายแล้วครับใช่ครับ
ปีเร่งกลองรัวครับช่วงท้าย
อ่ะ แกก็เดินไม่สุดครับโอ้ฟ้าใสได้แข้งซ้ายไปทีนึง เดินก็โอ้วิ่คนละหมัดเอา จังหวะรัดแล้วก็รัดร่างเนี่ยพอรัดล่างปุ๊บเนี่ยใต้ปีกเนี่ยครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับคริสติน่า
แหมแบบนี้ครับฟ้าใสบอกหวานเจี๊ยบเลยครับเข้ามาใกล้ๆนี่ครับใช้จังหวะหลอกล่อแล้วครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับนี่ก้มลงกราบครับน่ารักจริงๆ
ก็ ใช่อาวุโสน้อยกว่าสี่ปีนะครับฟ้าใสนี่สามสิบแล้วครับขณะที่คริสติน่านี่สามสิบสี่โอ้มีเลือดเหมือนกันนะครับ โอ้ฟันยางเธอแม่เก๋จริงๆครับ อ่ะดูภาพช้ากันหน่อยครับ
นี่ครับจังหวะผลักออกไปจิ้มซ้ายเตะซ้ายโอ้โหถือว่าเป็น signature ของฟ้าใสเลยครับ ดูกันอีกมุมหนึ่งครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
เขาเรียกว่าไม้คู่นะครับแบบนี้ครับ จังหวะนี้เตะขวาต่อยขวาก็มีเหมือนกันนะครับคริสติน่าครับ แต่ดูจังหวะนี่มันช้ากว่าฟ้าใสไปประมาณหนึ่งครับ
หัวเต็มแข้งครับ แข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วก็หมัดนี่เลยครับของคริสติน่าอันตรายครับ
อ่าครับไปลุ้นผลการตัดสินกันครับ
ฟ้าใส อ.ยุทธชัย
แล้วก็ไม่เป็นปัญหาครับฟ้าใส อ.ยุทธชัยครับออกอาวุธได้แม่นยำชัดเจนกว่าครับเอาชนะคะแนนไปได้แบบโหสุดมันเลยครับตั้งแต่คู่แรกเนี่ยครับ
ยังคงครองแชมป์
และนี่ก็คือ Thai Fight Warrior คู่แรกของวันนี้ครับ
นักกีฬานะยังเป็นภาพ